โอ้วันนี้นี่วันนี้ตีตัดผมหล่อมากเลยอะตี
เราเรื่องจากพระมึงยังไง
เขาไม่ชอบหมอปลาแรงเลย
อืม เออทำไมทำไมทำไมนะอะไรว่าอะไรนะตีว่าอะไรนะ
เขา ตัดนิ้วทิ้ง
เหรอ
ตัดคอ
โอ้ตัดคอทำไมทำไมต้องตัดคอยายอะ เพราะอะไรอะ
ตัด ตัดแขน
ตัดแขนทิ้งด้วย <laughs> ทำไมอะ
ตัดมือ
ป้า
นะ
ตีบอกว่าถ้าตีถ้าป้าทำตีอีกตีเขาจะตัดคอตัดแขนป้าน่ะ
ชีวิตจริงหนูไม่เคยคิดร้ายอย่างคนประเภทนี้เลยนะพระสงฆ์พูดนะ
เหรอเนี่ยเนี่ยตีบอกอย่างเงี้ยถ้าป้า
เอาหันหน้ามาคุยกันเร็ว
ถ้าป้าไปไอ้นี่เขาอีกอะมามานั่งนี่นี่
เคลียร์กันเร็ว
โอเคไม่เป็นไร
ลุกลุกถอดรองเท้าสิเดี๋ยวเราต้องปัดหลัง
โอเค
ถอดรองเท้า
อืมนั่งตรงเลยนะ
เอามานั่งคู่กันตีนี่เร็ว
เนี่ย
ชีวิตจริงเราตำรวจมากันเยอะเลย
อืมเห็นปะ อ่ะนั่งนั่งคุยกันหน่อยโอ้โหไม่เห็นกันวันนึงอะ
นั่งตรงนู้นเหรอเจ๊
นี่นี่ลุกขึ้นสิลุกขึ้นพร
โอเคไป
มามา
ในสู้สักที
เออ
โอเค
แม่แม่อยู่กลางเลยแม่
ในในเวลาสู้สักที
แม่อยู่กลางเลยแม่
ได้เวลาสู้สักที
อ๋อเวลาสู้ทักทีทำไมอ่ะเป็นยังไงอ่ะตี
เป็นไงลูก
ตีเป็นไงลูก
ในเวลาสู้กับนี่สักที
ตีตีตีไม่เห็นยายวันหนึ่งคิดถึง
คิดถึงป้ารัตนา
ยายรัตนาเปล่า
เออไม่ใช่เวลาสู้กับนี่สักที
ทำไม เออ <laughs> ทำไมอ่ะ
จะสู้กันเรื่องอะไรล่ะ
เออ
หนูมีแรงแล้ว
ทำไมอ่ะ เออไปสู้ทำไมอ่ะมันยังไงอ่ะ
เพราะหนูขอพรจากสวรรค์มา
อ๋อเขาพอจากสวรรค์มา นี่ตีตัดผมหล่อจังเลยวันเนี้ย
ใครตัดผมให้ลูก
ใครตัดผมให้ครับ
ใครตัดผมให้
พี่พรเลยครับ
อ๋อ
น้ำหมูน้ำหมูน้ำหมู
พี่น้ำหมู
อ๋อน้ำหมูตัดให้อืม
พี่พรกับพี่หมู
อ๋อพี่หมูครับแล้วขอบคุณพี่หมูเปล่า
ครับ กับ
ขอบคุณพี่หมูเขาเปล่าตัดผมให้อ่ะลูก
คุณพี่หมูอย่างแรงนะครับเดี๋ยวซื้อน้ำแดง
เหรอ แล้วทำไม
เอาไว้ที่หลังเลยครับ
อืมทำไมตีไม่บอกให้พี่หมูมาตัดผมบ้านรัตนามั่งอะลูก
บาตานาน
เออ
ไม่ชอบแต่ผมหนังแรงเลย
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ไม่ชอบสระผมแปรงฟันหนังแรง
ไม่ชอบ เออไม่ชอบสระสระสระผมไม่ชอบแปรงฟันโอ้เขาทำทุกวันนะ เขาสระผมทุกเช้าเลย
ไม่ชอบจริงๆ
ป้าหลานบอกป้าไม่เคยแปรงฟันไม่เคยสระผมเลยป้าบอกหลานที่เราทำทุกวันทุกเช้า
ตีบอกว่าไอ้ตีว่าไม่ได้ แต่งเรื่องเธอ
อ่า
อืม
เรารู้จากตำรวจดีเลยนะ
ป้าบอกหลานสิว่าทำทุกวันสระผมทุกเช้
เพื่อน
เห็น
โนมีเพื่อน
า
อนาคตทุกวันเลย
ตำรวจเยอะเลย
เนอะ
เห็นทุกวันเลย
เห็นเห็นเห็นอะไรอะลูก
เห็นอะไรอีกเห็นอะไรดี
เออ
เห็นอะไรดี
เออ
อนาคตด้วย
เห็นอนาคตด้วยโอ
เออว่าเดินได้แล้ว
้
เดินได้ยัง
เดินนั่นเดินได้แล้ว
ตื่น
เออหายยัง
เหรอ
หายตั้งนานแล้ว
อืม
กินอะไรถึงหาย
ป้าคุยกับหลานเนี่ยป้าคุยกับหลานดี
จับจับมือป้ารัตนาโอ้ไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ยเออเออ อืมจับมือกัน
บ้านเราตระกูลใหญ่โตเอา
เออจับมือกันหน่อยเออสามัคคีกันเออเอ
นะนะโอเคโอเคโอเค
อน่ารักจังเลยมา
ห้ามยอม
ป้าก็อารมณ์ดี
เราก็เบาๆนะ
เออเออ
เอ้ย ปากพูดอย่างนี้แหละนะ
เออพี่แบมพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะป้าจับหลานดีๆใช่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 
โอ้เจ๊หนูจับหนู ก็หยิบ รู้เรื่องนะ ทำอะไรเบาๆไม่เคยแข็งกระด้างเหมือนปากคนหรอก
เนี่ยพี่แบมเขาไม่เห็นไงว่าป้าจับหลานดี
เริ่มมาจริงๆนะ อันนี้ เขาจะรอมาอยู่ตั้งนานแล้วโรงพยาบาลจะรอมาอยู่ตั้งนานแล้ว
ๆโรงพยาบาล
เอาเอาเอาจะเอากันแล้ว มาไหม
อาม
เขารออยู่ตั้งตั้งนานอยู่ตั้งนานแล้วนะ
แม่แม่เอาอ่ะแม่เอา
เออ
อามไปนั่งขวางตรงกลาง เดี๋ยว มึงสัมภาษณ์ตีนะ ว่าว่าว่ารู้สึกกับรัตนายังไงเออ
เออ
เออเออ
เออเออ
อามสัมภาษณ์ตี
นี่น้องตี
อืม
น้องตี
พูดดังๆลูก
น้องตี
อืม
ไม่ขาดนะ รักป้ารัตนาไหม
อ้าวโห
อืม
อันนี้ ยิ่งแย่กว่าเดิม
เหรอแล้วไม่รักป้ารัตนาหรอกเหรอเมื่อวานยังบ่นอยู่เลย
รักป้ารัตนาไหม
อะไรรู้ไหม
อืม
หวยไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่ถูกมา นานตื่นสาย
เออ
ตื่นเที่ยง
อืม
เอา
ตื่นกลางตื่นเที่ยง
อืม
ตื่น สาย
อืม
ตื่นสองเวลาเลย
เออ
ทำไมป้ารัตนาตื่นสาย
น้องอามน้องอามถามน้องลูก คุยกับน้องดิลูก
ตีเอ่ออาม
ตี
อามคุยกับน้อง
สัมภาษณ์ตีในความรู้สึกเกี่ยวกับเจอรัตนาครั้งแรกสัมภาษณ์เป็นเป็นพิธีกรแทนเลย
อืม เออสัมภาษณ์เลยลูก
ตี ความรู้สึกตอนที่เจอป้ารัตนาครั้งแรกเป็นไงบ้างอะ
ดังๆพูดดังๆลูก
ฮะ
พูดดังๆเลยนะ
อืมเออ
อือหือ
อืม
เออมันเป็นยังไงวะเออ
รู้สึก
มีความรู้สึกไง
อืม
มาจริงๆเลย
อืม
ไอ้วัน
พัฒนา ของจริงมาจริง
วันไหน
อ๋อ
ของจริง
ๆมาจริง
ป้ารัตนาเป็นของจริง
เออ
ๆมาจริงๆแต่
มาจริง
ปกปิดไว้
ล่ามไหม
ๆแกถูกปิดไว้อยู่
อยู่
ฮะ เหนื่อยนะ
ถูกปิดไว้อยู่
เออ
เป็นยังไงเป็นไงตีเป็นไงลูก
ไม่ได้อ่ะ
เออ
สวรรค์ นรกมันร้อนอยู่ตั้งนาน แสนนาน โคตรนานเหลือเกิ
ดู
น
แล้วนรกมันรอใคร
รัตนาน
อ๋อนรกมันรอรัตนา
อ๋อลูกรอแล้วนะแหม
เออ
อ่ะน้องอามมาเป็นล่ามแปลให้
ทำไม
นรกต้องรอป้ารัตนาล่ะ
ทำไมอ่ะ
มันแต่งเรื่องอะเจ๊ <laughs>
ใช่ใช่ อ่ะเพราะอะไรอ่ะ
อย่าไปฟังคนอย่างนี้
เออ
ทำไมทำไมนรกต้องรอป้า
เออ
ไม่รอหรอกนะมันแต่งเรื่องไง
อ๋อหาหาว่าตีแต่งเรื่อง
เราเป็นทุกคนที่มานั่งก็เป็นคนดีหมด
อืมอืม
ไม่ได้ละเลยอะไรกับใคร
อ่า
อืม
คนนี้ ทำนาทั้งหมดนะครับ
เออคนดี
เจ๊จุกยุวสนา
อืม
ทำงานทั้งหมดนะ
ดาในมโน
อืมแล้วเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
อันนี้ไม่ทำนานเลย
โอ้ไม่ทำงานเลย
อันนี้ไม่ทำงานเลย
ป้า
อันนี้นรกของจริง
เออของจริง
อันเนี้ยนรกของจริง
นรกของจริงโอ้โห
ใช่
เจ๊ตัวมันนั่นแหละ
ป้าทำไมตีบอกว่าป้าไม่เคยทำงานเลยอ่ะ
บ้านเราตระกูลดี
แล้วทำไมถึงเกลียดป้ารัตนา
บ้านหนูขายของ
เออ
เพราะอะไร
ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูเยอะ
เพราะว่า
เพราะว่า
อืม
รู้สึก
รู้สึก
ไม่บอกหมอปลาตั้งนานแล้ว
เพราะว่ารู้สึกไม่บอกหมอปลาตั้งนานแล้ว
อืมอืม เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรลูก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ารัตนา
เพราะว่ารัตนา
อืม อืม
จะฆ่าจริงๆตั้งนานด้วย
เพราะว่ารัตนาจะฆ่าจริงๆตั้งนานด้วย
อืม
ทุกคน
เออ
ทุกคน
เนี่ย
เออ
ทุกคนเนี่ย
เออคนเนี้ยนะอืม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 
ทุกคนเนี่ย
เนี่ยใน
อืม
เนี่ยเนี่ย
รอบเนี่ย
เนี่ยรอบๆเนี่ย
อืม
อืม
ที่เห็นอยู่เนี่ย
ที่เห็นอยู่เนี่ย
ตอนห้าโมง เกือบตาย
อามถามเพราะอะไรอามถาม
เพราะอะไรอ่ะ
แกแกกลับที่ไหนแล้วน้อง
ผมจะมีพศอะไรจังนะครับ
ผม ผมจะมีหีบพรสวรรค์อะไรต่างๆอย่างนะ
อืม เออ
สงครามโลก
สงครามโลก
ครั้งที่สอง
สงครามโลกครั้งที่สอง
อืมเออ
เกิดพศอะไร
เกิดพศอะไร
ถามป้ารัตนา
ถามป้านาดิลูกถามดิ อามถามดิ
แล้วเขาจะตอบได้ไหมลูก
สงสงครามโลกครั้งที่สองเกิดพศอะไร
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะไม่มีเกิดขึ้นในบ้านเราเลย
เออ ตอบแล้วตอบแล้วไม่มี
บ้านเราเรียบร้อย
เออ
โอ้โห
ไม่เคยตี
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
หนึ่ง
อ้าวหนึ่งกับเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
แต่งเรื่อง
อืม
ไม่ได้แต่งเรื่องครับ
ไม่แต่งเรื่องครับ
อืม
พระกำลังสาปแช่งให้สูญ
พูดจริงครับ
พูดจริงๆครับ
จริงเหรอป้า เขาบอกป้าแต่งเรื่องจริงไหม
ใครพูดอย่างนี้นั่นแหละเด็กก็
อ่า
รัตนาแต่งเรื่องช้าๆเลย
จัดการ
เออ
รัตนาแต่งเรื่องชัดๆเลย
เหรอ มันก็ว่าอะไรอย่างนั้นนะป้า
นาติ
ตัวมันนั่นแหละ
เหรอเออ
ใช่เลยครับ
ใช่เลยครับ
อืม